สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เป็นคอซีรีส์จีนแล้วก็ดูเป็นเพื่อนกันอยู่เป็นประจำกับแอดหวานนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะ ปกติแล้วหวานก็มักจะอัปเดตนะคะซีซั่น2ของหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะ ถ้ามีความเคลื่อนไหวนะคะในข่าวข่าวของแวดวงบันเทิงจีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะก็มีความเคลื่อนไหวค่ะ เพราะว่าสร้างนะคะจุดสูงสุดสถิติใหม่ของการเปิดจองแล้วนะคะสำหรับเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรซีซั่น2เนี่ยจะไม่แค่ on air บนแพลตฟอร์มเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังจะ on air ในสถานีโทรทัศน์นะคะของจีนภายในของจีนอีกด้วยค่ะ แน่นอนนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้นี่โอ้โหสร้างความประทับใจในซีซั่นแรก แล้วก็ทำให้คนนั้นรอกันมาหลายๆ ปีเลยนะคะ เรียกได้ว่าเติม S กันไปเลยค่ะ ก็คือหลายปีนะคะ 3 ปีขึ้นมานะคะ ก็เอาเป็นว่าซีซั่น2 นั้นถ่ายจบเรียบร้อยแล้วมาในระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็อยู่ในขบวนการของหลังการผลิตนะคะ ก็คือการตัดต่อการใส่เอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ มีการคาดการณ์กันว่านะคะ เรื่องนี้พวกเราจะได้ดูกันในช่วงซัมเมอร์ค่ะ ของปี 2024 นะคะ แล้วก็ทางด้านของนักแสดงนะคะ เอามาแหมชุดเดิมเป๊ะๆ แล้วก็บวกกับนักแสดงที่มาเพิ่มเติมก็เรียกได้ว่าโอ้โหน้ำลายไหลค่ะ อยากดูกันเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้นะคะ มีความอยากมากๆ จริงๆแล้วมันมีซีรีส์ภาคต่อที่เป็นแบบซีซั่น2 3 4 มีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกที่คนตั้งหน้าตั้งตารอกันอย่างจริงจังนะคะ หนึ่งในนั้นค่ะ น่าจะเป็นอันดับที่1เลยแหละก็คือหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนี่แหละนะคะ แล้วก็ยอดจองนะคะของ สถานีนะคะที่อยู่ในเครือของเอ๋อซางค่ะ ก็ตอนนี้เปิดจองมานะคะ ไม่ถึงอาทิตย์นะคะ ก็ 8 ล้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามรายงานข่าวค่ะ ก็ถือว่ามากนะคะ 8 ล้านนะเพื่อนๆ ภายในอาทิตย์เดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ในแพลตฟอร์มอื่นๆอีกนะคะ ยังไม่ได้มีการนับรวมกันนะคะ ก็กลายเป็นว่าเรื่องนี้ได้รับนะคะ มีกระแสตั้งแต่ถ่ายทำเสร็จแล้วก็เปิดนะคะ ยอดให้มาจองกันอะไรแบบนี้ค่ะสำหรับเว่ยโปนะคะ อย่างเป็นทางการของเรื่องนี้ก็เนี่ยแหละ ก็ยังคงสานต่อประเพณีที่ผ่านมานะคะ โปสเตอร์ต่างๆนะคะ เปิดตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ ความนิยมนะคะ ก็พุ่ง โอ้โห ยอดคอมเมนต์ ยอดไลค์อะไรต่างๆนะคะ กิจกรรมบนเว่ยป๋อนั้น ก็ถือได้ว่าเป็นจุดสูงสุดใหม่เช่นเดียวกันค่ะคุณจางรั่วอวิ๋นนั้นนะคะ ถือได้ว่าโดดเด่นมากๆค่ะฟานเสียนของพวกเรานะคะ เขานั้นก็มีโปสเตอร์ในหลายๆชุดออกมานะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็เป็น มีชุดสีขาวนะคะอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วก็ถือพู่กันด้วยค่ะจากนั้นก็เหมือนกับคือในรูปโปสเตอร์ใหม่เพื่อนๆเห็นกันยังคะเหมือนกับว่าคุณจางรั่วอินหรือว่าคุณจางรั่วหยุนของพวกเรานั้นนะคะก็โชว์ลีลาในการแบบว่าสะบัดพู่กันเขียนตัวอักษรขึ้นมานะคะนี่ก็คือฟ้านเสียนค่ะซึ่งในภาคนี้นะคะในซีซั่นที่2เนี่ยพล็อตเรื่องมันก็แบบน่าตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะได้เห็นปรมาจารย์นะคะของเรื่องออกมาแน่นอนในซีซั่นที่2เนี่ยแหละค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีการปรากฏตัวของตัวละครเหยียนปิงวินนะคะในเวอร์ชั่นใหม่นี้ก็หล่อไม่แพ้คุณเซียวจ้านเลยล่ะค่ะรับบทโดยคุณอูซิงเจียนนะคะซึ่งก็ทำให้ทุกคนประหลาดใจกับชุดแบบพอเขาถ่ายโปสเตอร์ออกมาแล้วก็ดูดีมากๆเลยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะก็มี เรื่องราวนะคะของความโดดเด่นนะคะของการแต่งกายในชุดโบราณของดาราหลายๆท่านเลยนะคะทั้งท่านที่เป็นตัวละครตัวนั้นๆอยู่แล้วในซีซั่นที่1แล้วก็ตัวละครใหม่ๆที่เสริมเข้ามาในซีซั่นที่2เยอะแยะไปหมดเลยค่ะเรียกได้ว่านะคะเขาการันตีว่าในซีซั่นที่2เนี่ยเสริมความแข็งแกร่งนะคะของแนวโครงเรื่องรวมทั้งดารานักแสดงก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นกว่าซีซั่นที่1อีกนะคะไม่รู้ว่าเขาจะโม้หรือเปล่านะคะหวานก็เล่าไปเรียกว่าหวานก็โม้ไปตามเนื้อข่าวของเขาแล้วกันนะคะอยากดูมากเลยค่ะตัวอย่างนะคะของนักแสดงจากซีซั่นแรกที่มาเนี่ยโอ้ยตัวเด่นๆมาหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นฟ้านเสียนนะคะคุณจางรั่วหยุนมาคุณหลี่ซินแม่นางน้องไก่ของพวกเรานะคะซ่งอี้ค่ะฟ้านรั่วๆนะคะต้องมาสิเพราะว่าบทเด่นมากๆเลยนะคะแล้วก็มีคุณเฉินเต้าหมิงนะคะโอ้โหคนนี้ก็มาค่ะก็น่าจะเล่นแค่2กับ3ก็น่าจะสุดๆแล้วนะคะเพราะว่าดาราอาวุโสหลายท่านก็เราก็เห็นถึงความอาวุโสนะคะแล้วก็มีคุณกัวฉีหลินนะคะมาค่ะฟันเจ๋อนะคะฟันเจ๋อมาแล้วก็มีฟันซีเจ๋อเนาะซึ่งเป็นน้องชายนะคะของฟานรัวรัวก็มานะคะแต่ว่าในเรื่องของสามีข้าคือฮีโร่นั้นพวกเขาไปเล่นเป็นสามีภรรยากันนะคะเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะมีความคาดหวังกันในระดับสูงเลยนะคะว่าทุกอย่างมันจะต้องดีเนาะเพราะว่าวางมาตรฐานของซีซั่น1เอาไว้ดีมากๆเลยนะคะพวกเรานะคะรอชมตั้งแต่ฉากแรกกันเลยค่ะเพราะว่าเราจำได้ว่าไอ้ฉากสุดท้ายของซีซั่น1นั้นนะคะก็คือเหยียนปิงอิ่นนะคะได้เสียบกระบี่อันยาวๆของเขาค่ะเข้าไปที่พุงของฟ้านเสียนของพวกเรานะคะซึ่งณจุดนั้นก็ทำให้คนแบบประหลาดใจไปเพราะว่าในนวนิยายต้นฉบับมันก็ไม่มีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะรู้ว่าโอเคทางทีมงานที่เขาเขียนบทนะคะจะทำให้ฟ้านเสียนนั้นนะกลับลุกขึ้นมาได้อย่างไรนะคะอาจจะนำเสนอในรูปแบบของโอเคเขียนนิยายใหม่ปรับปรุงใช่ไหมหรือว่าอาจจะแบบคือคำว่าเขียนนิยายใหม่หมายถึงในเรื่องนะคะในละครนั่นน่ะคือฟ้านเสียนเป็นตัวละครที่มาจากโลกอนาคตนะคะก็อาจจะไป reset ใหม่นะตรงนั้นหรือไม่ก็โอเค เหมือนกับความฝันหรืออะไรแบบนี้หรือว่าเป็นหนึ่งในแผนของฟ้านเสียนเดี๋ยวพวกเราก็จะต้องได้ดูกันแล้วก็ลุ้นกันตั้งแต่ในตอนแรกเลยนะคะว่าฟ้านเสียนจะกลับมาเดินนะคะอยู่ได้อย่างไรแล้วก็เข้ากลับไปที่แคว้นชิงได้อย่างไรนะคะตัวละครฟ้านเสียนนะคะเป็นตัวละครที่แบบจิตใจของเขามีความเข้มแข็งมากๆเลยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเป็นคนเก่งแต่ว่าก็มีความเขาเรียกว่าอะไรมีความระมัดระวังตัวสุดๆเลยค่ะส่วนท่านจักรพรรดิหนานชิ่งนะคะท่านชิ่งเนี่ยก็รับบทโดยคุณเฉินเต้าหมิงนะคะเรื่องนี้โอ้โหเครื่องแต่งกายค่ะสง่างามยิ่งกว่าในซีซั่นที่1นะคะเพราะว่าในซีซั่นที่1เนี่ยจะสังเกตว่าจักรพรรดิจะปล่อยผมด้วยมีความผมลุงลังนิดนึงนะคะก้าวผมไปไม่หมดแต่ว่าในซีซั่นที่2นะคะแต่งตัวได้สง่างามมากๆค่ะมีรัศมีของความเป็นจักรพรรดิมากขึ้นไปอีกนะคะสไตล์การแต่งตัวนะคะในซีซั่นที่2นี้ถือได้ว่าโอ้โห prop เตรียมพร้อมมากๆค่ะคุณหลี่ซินก็สวยมากคุณซงอี้ก็สวยมากนะคะคุณฉินจื่อเล่ยนะคะมาเช่นเดียวกันสวยมากๆเลยค่ะก็เอาเป็นว่านะคะผู้หญิงของฟ้านเสียนในนิยายเนี่ยมาแล้วสวยทุกคนนะคะแต่ว่าในละครคงจะมีเมียเดียวนะคะก็คือแม่นางน้องไก่ของพวกเรานี่แหละค่ะเรามาดูบ้างนะคะว่านักแสดงหน้าใหม่เรียกว่านักแสดงหน้าใหม่ได้ไหมนักแสดงที่เป็นเอาเป็นว่าเป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามาแต่ว่าเป็นนักแสดงที่พวกเรารู้จักกันดีนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณจินเฉินค่ะมาเสริมทีมนะคะคุณเหมาเสี่ยวถงโอ้ยสวยมากๆคุณหวังเสี่ยวเฉินนะคะคุณซุยจินปอคุณหวังชูรันคุณเกาลู่คุณอี้เฟยหงโอโหค่ะเท่านี้ก็เรียกว่าคุ้มสุดๆแล้วนะคะระดับนางเอกนะคะทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วคือเหมือนกับแบบ มาร่วมชุมนุมนะคะคือเหมือนกับว่ามา meeting กันในเรื่องของหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรซีซั่น2นะคะบางท่านเนี่ยตัวละครคือบท มาโผล่อยู่แป๊บเดียวอะแต่เขาก็มาเนาะก็เป็นเบอร์ใหญ่ๆที่เป็นนางเอกเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาเล่นให้ในเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็ในซีซั่นที่2นะคะตามเนื้อข่าวก็จะมีเหมือนกับฉากการแต่งงานของฟ้านเสียนกับหลินหวานเอ๋อด้วยนะคะก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็ในซีซั่นที่2เนี่ยนะคะทางด้านของฟ้านเสียนนั้นก็จะได้ขึ้นมาเป็นผู้ดูแลเรื่องของคลังภายในเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากไม่ว่าจะเป็นขุนนางนะคะอำมาตย์หลินรั่วฝูนะคะฟ้านซือเจ๋ออะไรแบบนี้ก็มาแล้วก็ทางด้านของตัวละครจากเป่ยฉีนะคะก็มากันค่ะเข้ามาที่หนานชิงด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะได้ดูความกล้าหาญนะคะของฟ้านรั่วๆแล้วก็จะมีคนที่ เป็นผู้ชายนะคะที่มามีความเป็น CP กับฟ้านรั่วๆด้วยนะคะแล้วก็ฟ้านรั่วๆจะเป็นตัวละครที่มีสติปัญญาดีด้วยนะคะบทเด่นมากๆค่ะฟ้านรั่วๆนะคะรับบทโดยคุณซงอี้นั่นเองนะคะนอกจากนี้เราจะได้เจอนะคะตัวละครเฉินผิงผิงค่ะท่านเดิมนะคะน่าสนใจมากๆเลยค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะการกลับมาของฟั่นซีอันค่ะจากการแกล้งตายนะคะก็จะมาโผล่ในซีซั่นที่2ด้วยค่ะแล้วก็องค์ชายรองโดนแน่ๆนะคะ <laughs> องค์ชายรองในซีซั่นที่2เขาโดนแน่ๆค่ะแล้วก็องค์หญิงองค์โตซึ่งเป็นท่านแม่ของแม่นางน้องไก่ของพวกเรานะคะนางก็อับเปหิไปอยู่อีกที่หนึ่งแล้วนะคะเรียกได้ว่าเนื้อเรื่องก็เข้มข้นค่ะแล้วก็ตัวละครก็มาเพิ่มมากขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเรียกได้ว่าซีซั่นที่2เป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดขึ้นมาอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันแล้วก็มีความคาดหวังว่านะคะจะมีความประสบความสำเร็จทั้งเรตติ้งแล้วก็ทั้งกล่องแล้วก็ทั้งเงินรวมทั้งสปอนเซอร์ต่างๆโฆษณาต่างๆเข้ามาเพียบค่ะพวกเราก็พร้อมเนาะ <laughs> เก็บตังรอจ่ายนะคะดูแน่นอนแล้วก็ต้องเป็น VIP แบบอะไรที่มีนะคะ Fast Track หรืออะไรก็ตามที่ออกมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ซีซั่น2ของหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะพวกเราพร้อมจ่ายและหวานว่าเนาะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆค่ะและเดี๋ยวเราไว้รอมาดูนะคะเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันแล้วถ้ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับการอัปเดตของซีซั่น2เดี๋ยวหวานจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะให้กับเพื่อนๆในแฟนเพจที่สนใจแล้วก็ท่านที่สนใจแล้วบังเอิญมาเจอกันบน YouTube นะคะได้ฟังกันนะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ